สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์นะ รายการในรอบนี้ของเราก็มีผมอาจารย์ท็อปนะ และท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบเหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอเราเนี่ย นะ ท่านเนี่ยได้ศึกษาไพ่ยิปซีมาหลายสมัย นะ เยอะนะครับนะ กดแชร์ออกไปด้วยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อย่าลืมนะ กดแชร์ออกไปก่อนนะ คนละหนึ่งแชร์ก็ได้ ให้มันมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ แล้วเดี๋ยวตอบให้นะ อืม นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ หรือคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากัน อย่างน้อยก็ยังได้แชร์นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่ะ มีเข้ามาแล้วเหรอ ไวเหมือนกันนะเนี่ย วันเนี้ย อืม รอบนี้ไว รอบนี้ไว Dream จะกลับมาคุยกับคนชื่อแทนไหม จะได้กลับมาคุยกับคนชื่อแทนไหม Dream เดี๋ยวรอให้อาจารย์โอเขาพิมพ์ เอ่อ แชร์ให้เสร็จก่อนนะ อืม นะ Dream นะ
ได้เราต้องไหว้ครูด้วย
อืม มาแล้วสาม สามคน เอ่อ ชื่ออะไร แชร์แล้ว คือชื่อก็ไม่บอกเรา เราไม่อ่านนะ แล้วไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อให้ด้วยคนที่สามอ่ะ
ครีมหรือดรีม
Dream
ครีม
ครีม เอาครีม
ครีมจะได้กลับมาคุยกับคนชื่อแทนไหมคะ กลับมาคุยกันได้ค่ะ
ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
จะได้กลับมาคุยนะคะ
นะ
แชร์แล้วดรีม ดรีมนะคะ ถ้าวันนี้ไปจีบคนที่ชอบมีโอกาสสมหวังไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ดีเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับนะ วันนี้ปล่อยไปก่อน
คือ เขาจะกลัวคุณนะคะ
วันนี้ปล่อยไปก่อนครับอืม
เขาจะระแวงคุณนะคะ จะไม่ไว้ใจคุณนะคะ แชร์แล้วค่ะเออไม่ได้แชร์ชม
ไม่มีผู้แชร์จะไม่ตอบนะครับ
ขวัญฤดีก็ไม่แชร์นะคะ
อืมนะขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
แล้วก็เรื่องฝันว่าบูชาพญานาคค่ะอาจารย์ท็อป
ไม่ดูครับนะ
เรื่องตรวจองค์ตรวจเทพเราไม่ดูนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
มีค่าครูครับผมนะ
อืม
อ่ามาครับกดแชร์ออกไป
ถ้าดูส่วนตัวดูได้ทุกเรื่องนะคะ ทั้งไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพ
มาละในคนแชร์
แต่ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ แนทการเงินค่ะ จะได้ซื้อทองอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้ซื้อครับสามวันนี้ครับมีมาใหม่อีกแล้ว
ค่ะ แชร์แล้วค่ะรินจะสมหวังเรื่องความรักใหม่ไหมคะ มีแฟน เอ้ย จะสมหวังเรื่องความรักไหมคะ มีแฟนค่ะ
มันมันยังเหนื่อยอยู่อะ
เหนื่อยอะ เหมือนมีคู่แข่งไงไม่รู้อะค่ะ
ยังไม่สมหวังนะสามวันนี้ถ้าถ้าจะถ้าจะสมหวังต้องเหนื่อยมากๆเลย นะรอก่อนครับรอก่อนเลยสามวันนี้ขึ้นไปก่อนครับใครที่ไม่มีผู้แชร์เราไม่ตอบนะครับนะอย่าหาว่าโหดร้ายทารุณนะ
เรื่องเรื่อง
อืม
เราก็เลยไปใหม่เลย
อืม
อืม
กดแชร์ออกไป อย่าลืมเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะดูอะไรนะคะ เรื่องส่วนตัวเอ่อดูแบบว่า รับเฉพาะนะดูส่วนตัวได้นะคะ
อืมติดต่อได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ เข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์ออกไปก่อนครับถ้าไม่มีผู้แชร์เราไม่ตอบเออนะถ้าไม่มีผู้แชร์เราไม่ตอบนะครับเดี๋ยวขอดูรายการข้างนอกก่อนว่าเป็นยังไงนะ กดแชร์ออกไปนะ มีมีมามีมาแชร์ออกให้แล้วนะอืม นะกดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ คือแปลกมากเลยคือผมบอกกติกามารยาทไปแล้วก็ฟังกันมั่งนะกดแชร์ออกให้ด้วยนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อยังไงเราก็ตอบแน่นอนนะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งจะแชร์ออกให้ยังลำบากเลยนะนิ้วมันกดไม่ได้นิ้วนิ้วมันล็อกนะนิ้วมันยังไม่ได้ผ่าตัดนะอ่ะมาแล้ว
สมพสมพรเขาปลดตำแหน่งเราแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะว่าปลดหรือเปล่าไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าคุณทำอะไรไว้เขาเขาก็ทำไปตามนั้นน่ะ
อันนี้เขาเป็นไพ่ของผลของการกระทำนะคะ
อืม
ทำดีไว้ก็จะได้รับด้านเรื่องของการเขาเรียกอะไรอะตัดสินโทษตัดสินความดีอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
ทำดีไว้ก็จะได้ดี
อืม
หรือทำไม่ดีไว้ก็จะได้รับผลของผลกรรมนั้นนะคะ
อืม
อืม
อืมไพ่มันว่างั้นนะอืม
คือถ้าเกิดคุณทำดีคุณไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีไว้เขาก็อาจจะ
เขาก็เล่นงานไปตามไปตามระเบียบเขา
อืม
ทุกอย่างมันมีตามระเบียบอามา
เช็คนะคะผมโดนของเขมรเหรอครับรู้สึกแย่เอาเรื่องพวกนี้นะคะที่บอกไปนะบอกไปไหนหลายรอบแล้วนะคะเรื่องตรวจองค์ตรวจเทพเรื่องสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรสื่อระลึกชาติชาติที่แล้วเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย
เอา ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ถ้าคุณ
ดูส่วนตัวมีค่าครูค่ะ
คือมันต้องไปดูส่วนตัวมีค่าครู แต่ผมบอกคุณว่าถ้าคุณโดนจริงๆ แล้วคุณอยากจะแก้เราบอกวิธีให้ได้นั่นก็คือเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคไม่ใช่ว่าผมอ่ะไม่ใส่นะ ผมใส่กันไว้นะ อันเนี้ยทั้งกันและแก้ของได้ แล้วก็ป้องกันเอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีโควิดและอาวุธชีวภาพทุกประเภท ผมแนะนำคุณแล้ว คุณถามผมเรื่องไอ้นี่เรื่องโดนของ ถ้าคุณอยากรู้ คุณเสกด้วยน้ำมนต์น่ะ ลงไปอ่ะทำน้ำมนต์น่ะเหรียญเนี้ยคุณเอาไปเสกอ่ะ ผมบอกให้แค่ว่าตอนนี้ราคาที่วัดสามหมื่น
จะต้องบอกวิธีทำก่อนนะคะ
อืมสามหมื่นนะ
บอกบอกวิธีก่อน
สามหมื่นแล้ว แต่แต่ราคาหลังไมค์คุณมาถามได้ถูกกว่านั้นมากถ้าเราเรายัง
วิธีทำน้ำมนต์นะคะวิธีทำน้ำมนต์
อืม คือผมคุณถามว่าคุณโดนของไหม เอาเป็นว่าใครเจอเหรียญนี้เข้าไปอ้วกทุกคน แล้วผมมาใช้อันเนี้ยไล่ของมาเยอะแล้ว ผมบอกแค่นี้นะ แล้วเหรียญเนี้ยต่อไปหลังปีหกสี่เหรียญนี้แพงแน่ อืม
คุณวีใช่ไหมคะหรือวิ
เออ
คนที่รักหายไปเขาคิดจะกลับมาบ้างไหมคะอีกนานไหมคะกว่าเขาจะกลับมา
คือคุณต้องการให้กลับไหม
คือเราดูแค่สามวันน่ะเราดูแค่สามวันนะคะเราจะดูสามวันว่าเขาจะกลับมาไหม
อ่าดูสามวันให้ยังไม่กลับมา
คือเหมือนพยายามที่จะหาเขามากเลยแล้วว่าเขาไปไหนแต่ว่าก็
ยังไม่กลับมา
มันยากอะค่ะมันยาก
นะ
มันยากแต่ว่า มาสำเร็จไงนึกออกไหม
อืม
แต่ต้องพยายามหาด้วยค่ะแล้วคุณก็จะเจอเขานะ
คือผมใช้จริงๆนะ ของทุกอย่างที่เอามานำเสนอตรงเนี้ย ใช้จริงทั้งหมด ผมแนะนำแล้วนะ แล้วต่อไปถ้าแพงมากๆก็อย่ามาร้องกัน ผมบอกแค่นี้แหละ ถ้าโดนกัมมันตรังสีนี่กันมี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะเนี่ย อันเนี้ย คือตอนนี้เข้าสู่ยุค พี เอ็ม สองจุดห้า คือฤดูหนาว มันจะเป็นกันหมดแหละ ปอดไม่ดี แล้วมันจะไปลามไปหัวใจไปไปหัวใจโตตับโตโรคอ่ะ อันเนี้ยแก้ เหรียญเนี้ยแก้โดยตรง
อืม
แต่แค่เพียงถ้าใครเชื่อในพุทธคุณน่ะ ก็แก้ได้ ใครไม่เชื่อในพุทธคุณก็แก้ไม่ได้ เหรียญรุ่นหนึ่งอ่ะ แพงมาก แพงกว่านี้มาก แต่ในเดือนเนี้ยเรายัง
อันนี้เหรียญรุ่นสองค่ะ
อันนี้เรายังวางไว้ที่นะครับนะ เหรียญละ สองพัน เรายังวางไว้ที่เหรียญละ สองพัน อยู่นะ แต่ที่วัดอ่ะ ราคา สามหมื่น
สามหมื่น
นะ ยังวางไว้นะ ถ้าใครจะเอาก็ติดต่อสอบถามได้ คือ หลังปีหกสี่
เหรียญทำน้ำมนต์ปลุกเสกรักษาโรคค่ะ
อืมอืม
ปลุกเสกน้ำมนต์ดื่มอาบประพรม
ที่เรากล้าบอกราคาตรงนี้ก็เพราะว่าต่อไปราคาจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเราพูดอ่ะผมผมพูดตั้งแต่ราคาที่ยังถูกอยู่ตอนนั้นอ่ะไม่มีใครฟังจนตอนเนี้ย
สามหมื่นแล้ว
สามหมื่นแล้วนะ ราคาในวัดนะสามหมื่นแต่ราคาข้างนอกเนี่ยผมยังปล่อยราคาอยู่นะเฉพาะในเดือนนี้อ่ะมา
สองพันค่ะของแท้จากวัดนะ
อืม นะแล้วผมปล่อยสามพันยังได้เลยหรือปล่อยแบบแพงขึ้นไปยังได้เลยแต่เหรียญเนี่ยไปอเมริกาคนอเมริกาจะรู้จักเยอะมาก
ก็บอกเมื่อเมื่อก่อนเนี้ย
อืม
บอกขายพันห้าโอ้ยแพงไม่มีใครซื้อหรอก
เออ
แต่ตอนนี้สามหมื่นแล้วอ่ะ
เออ
จะซื้อไหมล่ะเนี่ยสองพันน่ะ
เออ อืม
สองพันพันห้าจะซื้อไหม
เออ
เออ ในวัดเนี่ยค่ะสามหมื่นแล้วอ่ะ
อ่ะวัดเอาสามหมื่นผมเดือนนี้ผมผมเอาแค่สามผมเอาสามพันยังได้เลยอ่ะ
ผมเอาเอาสองพัน อืม
สามหมื่นผมเอาสามพันยังได้ยังยังยังถูกกว่านะสามสิบเท่าเลยอ่ะถูกกันตั้งยี่สิบเจ็ดเท่า
แต่เราเอาสองพันไงนึกออกไหม
เออเออ
อืม
อ่ะมา
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองค่ะสวัสดีค่ะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะถามกันเข้ามาได้
อานตี้แอนเลยเหรอโอ้โหคุณชื่อน่ากินมากเลยค่ะอานตี้แอน
อ่ะ เก้านาทีกว่าแล้วนะ อ่ะ อืม
น้องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะสุขภาพนะ
ดีค่ะ
ยังถูไถไปได้อยู่ครับพูดตรงๆนะไพ่มัน บอกว่ายังสามารถทำงานยังสามารถทำอะไรได้อยู่นะสุขภาพ
ทำงานได้ อืม
คนเราเนี่ย หาเงินไม่ได้ทำงานไม่ได้นี่จบหมดทุกอย่างครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยังทำงานได้อยู่ถือว่าชีวิตยังดีๆอยู่ อ้าวแชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะแนนค่ะเงินที่เขาปิดแชทหนีไปมีหวังจะได้คืนไหมคะได้คืนนะคะ
เหมือนต้องไปแจ้งความแล้วเนี่ยอืม
เฮ้ยเอ้ยไพ่เป็นนี้เลยเหรอ
อืมเพราะว่าเขาปิดแชทหนีไปเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปตามจากบัญชีรายชื่อว่าเอาอะไรมาตั้งแล้วก็อยู่ที่ไหนอยู่ยังไงด้วยมันตามได้นะถ้าพูดจริงๆอ่ะเอามา อืม
แชร์ค่ะแอนตอนนี้ในความรู้สึกของพี่โอยังมีนู
มีนูอยู่ไหม
ยุ ไหมคะเขาจะติดต่อมาง้อนูไหมคะ
นู เอาเป็นว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะผมตอบแค่นี้นะ
อืม โห
ยังอ่ะ สามวันนี้นะ
เหมือนคุณจะพยายามติดต่อเขาอะเดี๋ยวมากกว่า
ดูดูแค่สามวันนี้ นะ กดแชร์ออกไปครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลาพอไหม เวลาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเวลาพอไหมเอาละเวลาหมดลงแล้วนะขอรับโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบเดี๋ยวเราจะไปที่
ไปทำไลฟ์สดดูดวงคนละหนึ่งคำถามที่รายเอ
ยิป่ซีโอสิริกร
อเพจค่ะเพจยิปซีโอสิริกรอีกเพจหนึ่งนะคะ
อ่านี่มีคนถามอะไรเข้ามาเนี่ย
ตอบดวงคนละหนึ่งคำถามแชร์แล้วแพทเงินที่ให้เขายืมไปจะได้คืนไหมคะ
ก็ต้องไปตามทวงอ่ะแต่ได้คืนแน่คุณต้องไปตามทวง
ได้คืนค่ะไพ่เหรียญขึ้นนะคะ
อืมนะ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามนะมีใครอยากถามอีกไหมก็กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วช่วยคำถามมา
มาแล้ว มาแล้วยิ่งอยู่นานยิ่งคนยิ่งถาม
รัฐจะมีโชคลาภไหมคะ
ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อืม
แต่แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าจะได้โชคนะ อืม บอกก่อนนะ
อืมอืม
แตงโมแฟนเก่าชื่อไกด์ที่เลิกไปเขาคิดถึงเราบ้างไหมคะ หนูบล็อกเขาละ ไม่อยากเห็นแฟนใหม่เขา เขาถามว่าคนที่เลิกไปเขาคิดถึงเราบ้างไหมแค่นั้นแหละ
อืม คือ มันมันมันเป็นยบเอาเขาคิดถึงนะ
คิดถึงเขาอยากติดต่อทางออนไลน์อะค่ะ
เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอก็จะไปแล้วนะ ไปตามดูได้นะ ในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า ที่ช่องยิปซีโอสิริกร
ไม่ใช่ช่องเพจค่ะ
เพจ
บอกช่องเดี๋ยวงงอะไรกลุ่มหรืออะไรมันเป็นเพจนะคะ อืม